สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับอาจารย์โมทนา วันนี้คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของคนที่เกิดวันอังคารนะครับเป็นผลการทำนายระหว่างวันที่8ถึง14 มีนานะครับคนวันอังคารมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรามาเริ่มกันด้วยการงานการเงินกันก่อนนะครับการเงินของคนสัปดาห์นี้นะครับวงเล็บตัวใหญ่ๆสำหรับคนสัปดาห์นี้ของคนวันอังคารเลยก็คือประหยัดนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ได้เงินเข้ามาดีแน่นอนนะครับเงินเข้ามาค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่านั่นแหละครับกว่าจะได้มาค่อนข้างเหนื่อยและก็ค่อนข้างจะต้องอดทนแล้วก็ฝ่าฟันพอสมควรโดยเฉพาะคนที่ค้าขายนะครับคนที่เกิดวันอังคารแล้วทำอาชีพค้าขายนะครับเหนื่อยแน่เพราะฉะนั้นไม่ค่อยอยากให้ใช้เงินเยอะอยากให้ประหยัดกันเยอะๆนะครับส่วนง่ายๆครับเงินที่เข้ามาแล้วอยากจะประหยัดให้เยอะขึ้นนะอาจารย์แนะนำเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับกับธนาคารออมสินนะครับลองไปหาซื้อสลากออมสินดูนะครับก็จะช่วยคุณประหยัดได้แน่ๆนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าสิทธิประโยชน์อีกมากมายที่คุณจะได้รับกับสลากออมสินนะครับลองไปใช้บริการดูกับธนาคารออมสินนะครับอาจารย์แนะนำเลยนะครับส่วนการงานนะครับการลงทุนของคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยให้คิดให้รอบคอบมีเกณฑ์ทำสำเร็จนะครับแต่คุณตั้งเป้า100คุณจะได้อยู่ประมาณ 35-75% ในเกณฑ์ความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งมาตรฐานในการทำงานให้ละเอียดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ใจรวมถึงใช้คำพูดในการถกถามหรือเถียงหรือรวมถึงนะครับการหาที่ปรึกษาด้านคำพูดด้านความคิดที่แปลมาเป็นคำพูดให้ชัดเจนมากขึ้นคนวันอังคารก็จะประสบความสำเร็จในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าจะไป นำเสนองานต่างๆนะครับรวมถึงคนที่กำลังจะตกงานหรือง่ายๆครับคนที่กำลังหางานใหม่อยู่นะครับแนะนำว่าให้ไปหาหนังสือที่ทำให้คุณเรียนรู้การพัฒนาทักษะด้านคำพูดนะครับการนำเสนองานที่ดีขึ้นก็จะช่วยคุณได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนค้าขายอย่างที่อาจารย์บอกครับมีเกณฑ์ดีแต่ระวังปัญหาคดีความเรื่องเซ็นสัญญาอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ถ้าจำเป็นต้องเซ็นนะครับให้เช็ครายละเอียดให้ดีปรึกษาทนายความบ้างก็จะดีแต่ถ้าเลื่อนได้เลื่อนสัปดาห์นี้เช็ครายละเอียดไปก่อนนะครับส่วนคนที่พูดถึงเรื่องความรักนะครับคนวันอังคารมีเกณฑ์เจอแฟนเก่านะครับมีเกณฑ์ได้ยินคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับคนที่เป็นโสดมีเกณฑ์ได้ยินเรื่องแฟนเก่านะครับมีเกณฑ์ได้ยินเรื่องจากเพื่อนเก่าๆเข้ามานะครับทำให้มีความรู้สึกอิ่มใจนะครับส่วน คนที่มีแฟนแล้วสำหรับคนวันอังคารนะครับคงบอกได้ว่าคำเดียวว่าจะต้องสู้ครับและฝ่าฟันกว่าคุณจะได้แต่งงานเนี่ยคุณจะต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับคุณจะต้องพิสูจน์รักกันนะครับใช้เวลาอดทนเวลาเท่านั้นครับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในช่วงปีนี้นะครับแต่แน่นอนคนวันอังคารปีนี้มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะครับและที่สำคัญสำหรับคนวันอังคารคือต้องรู้จักให้อภัยนะครับและก็เข้าใจกันให้เยอะๆนะครับรวมถึงมีอะไรก็แบ่งกันให้กำลังใจกันบ้างนะครับแน่นอนเลยผ่านได้ชัดเจนนะครับอันนี้อาจารย์ชัดเจนไปเลยสำหรับคนวันอังคารนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเยอะมากสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ อันดับแรกเลยอาจารย์อยากจะให้คุณอดกลั้นกันเยอะๆนะครับคุณจะมีปัญหาเข้ามานะครับคุณจะมีปัญหาจากเรื่องเก่าๆตีความเข้ามาหาคุณอีกในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเป็นปัญหาที่ติดพันกันมาเพราะฉะนั้นค่อยๆแก้นะครับถ้าเป็นไปได้ค่อยๆปรึกษากันในเรื่องของครอบครัวนะครับวิธีแก้ของคุณก็อย่างที่อาจารย์บอกครับให้พูดกันนะครับเข้าใจกันและพยายามเคลียร์ปัญหากันช้าๆใจเย็นๆและประนีประนอมไว้ประสบความสำเร็จแน่ครับส่วนในเกณฑ์ในบ้านสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับค่อนข้างจะ มึนๆนะครับในบ้านค่อนข้างจะทึบๆเพราะฉะนั้นวิธีแก้ของคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับหรืออาจารย์จะเผยแถมนะครับโหนบ้านให้เลยสำหรับคนวันอังคารสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคือ อันดับแรกคุณใส่รอยยิ้มก่อนจะเข้าไปในบ้านอันดับที่สองแต่งบ้านให้โล่งขึ้นให้โปร่งขึ้นนะครับให้ไม่อับนะครับอันดับที่3นะครับบอกรักกันให้เยอะขึ้นและอันดับสุดท้ายเลยอันนี้สำหรับคนวันอังคารโดยเฉพาะนะครับช่วงสัปดาห์นี้ตั้งแต่8ถึง14 มีนานี้เลยนะครับคือทั้งคู่นะครับหรือคนใดคนหนึ่งก็ได้ไปหานะครับอุปกรณ์ตกแต่งห้องน้ำนะครับให้สวยงามให้ดูสดชื่นนะครับรวมถึงให้ห้องน้ำคุณโปร่งโล่งและสะอาดมากขึ้นความรักคนในบ้านและทุกอย่างในบ้านจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือการแก้เคล็ดสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับส่วนโรคภัยอาจารย์ค่อนข้างจะ ห่วงนะครับในเรื่องของการตื่นนอนของคนวันอังคารระวังตื่นนอนมาจะเจ็บคอนะครับเพราะฉะนั้นดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนและตื่นนอนก็ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะครับจะทำให้คอคุณดีขึ้นรวมถึงระวังเรื่องบั้นเอวนะครับและก็โรคไตนะครับรวมถึงคนที่เป็นโสดนะครับอาจารย์ฝากเลยนะครับเรื่อง จะฝากโดยเฉพาะคุณผู้ชายก็ได้นะครับเรื่องเพศนะครับเกี่ยวกับเพศต่างๆยังไงก็ป้องกันเยอะๆนะครับช่วงนี้สัปดาห์นี้อย่าเมานะครับผมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะป้องกันไม่ทันนะครับรวมถึงหาอะไรบำรุงสมองด้วยนะครับและก็ระวังคนวันอังคารนะครับระวังการยกของระวังยกของแล้วคุณจะรีบมากเกินอย่ารีบคุณมีเกณฑ์ยกของแล้วผิดพลาดแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆส่วนโชคลาภนะครับโชคลาภยังค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ช้านะครับไม่ดีนะครับแต่มีในเรื่องของการงานที่ดูดีอยู่พอสมควรนะครับงดเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นสำหรับคนวันอังคารนะครับไม่ดีแน่ทั้งเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นงดเสี่ยงโชคนะครับส่วนการเดินทางอาจารย์ค่อนข้างมีความสุขกับการที่แนะนำคนวันอังคารนะครับคงหาเวลาไปดูหนังคนวันอังคาร แก้เคล็ดในการเดินทางง่ายครับช่วงสัปดาห์นี้หาเวลาไปดูหนังซึ่งกันและกันนะครับพาคนในครอบครัวคุณไปทานอาหารนอกบ้านนะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ไปทานอาหารและบ้านดูอบอุ่นคือไปอย่าไปคนเดียวไปกับทั้งบ้านนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับคนผู้หญิงที่เกิดวันอังคารหัดไปร้านเสริมสวยบ้างไปสระผมให้ช่างทำผมเนี่ยนวดหัวบ้างนะครับก็จะดีนะครับส่วนร้านอาหารหรือร้านอะไรที่อาจารย์จะแนะนำนะครับแนะนำว่าให้ไปดูที่เว็บไซต์อาจารย์นะครับ motana888.com ว่าอาจารย์แนะนำร้านไหนบ้างรู้สึกจะมีร้านชิวชิวบาร์อยู่ตรงไหนทำเลอยู่ตรงไหนลองไปดูนะครับชิวชิวบาร์นะครับรวมถึงอยากให้คู่รักเนี่ย ที่อาจารย์บอกซื้อของตกแต่งห้องน้ำนะครับและก็รวมถึง สีที่อาจารย์แนะนำของคนวันอังคารนะครับคือสีอัญมณีของคริสตัลนะครับรวมถึงพระก็คือปางลำพึงนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆของคนวันอังคารช่วงสัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่าสัปดาห์หน้าเป็นยังไงบ้างวันอังคารอาจารย์แนะนำนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์หน้าเนี่ยอยากให้นะครับอยากให้จำเป็นมากๆเลยต้องติดตามกันให้กระชั้นชิดเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่15เป็นต้นไปนะครับจะมีอะไรที่ดีขึ้นคนวันอังคารแต่จะดีด้านไหนลองติดตามและก็แน่นอนทิ้งท้ายกันนะครับสองเรื่องใหญ่ๆอาจารย์ฝากใครจะติชมนะครับแนะนำคลิปหรือแนะนำอะไรก็ตามนะครับหรืออยากให้อาจารย์ดูกันให้ในคลิปนะครับคุณส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดเฉพาะคนวันอังคารนะครับส่งและไปสมัครสมาชิกที่เว็บไซต์อาจารย์ส่งมาที่ motana888@gmail.com ยินดีรับคำติชมทุกอันนะครับและก็รวมถึงวันนี้อาจารย์ขอขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้นะครับคือเจสลีอพาร์ตเมนต์อยู่ตรง เขาเรียกว่ารถไฟฟ้าสถานีสะพานควายนะครับอยู่ใกล้ๆเดินใช้เวลาประมาณ5นาทีเท่านั้นเองยังไงก็ฝากด้วยขอขอบคุณสปอนเซอร์รวมถึงขอขอบคุณสปอนเซอร์ปากกาหยกนะครับวันนี้ที่ให้อาจารย์ได้มีหยกสวยๆงามๆใส่นะครับผมนะครับวันนี้อาจารย์ต้องลาไปแล้วยังไงฝากแนะนำนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการของอาจารย์ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ